จุดรูปแรกของพระสงฆ์ แล้วก็ขอเจริญพร อาจารย์พวงทองลาภเจริญทรัพย์ คณาจารย์คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรามคำแหง ขอเจริญพร คุณชลิต กลางมนตรี อันดับ3นะครับ อันดับ4ขอเจริญพร คุณเอษณีกลางมนตรี อันดับที่5คุณวัชรินทร์ กลางมนตรี อันดับที่6ท่านสสชินวรบุญยเกียรติ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และท่านที่7รองศาสตราจารย์ดร.ปัญญาสิโรจน์ คณบดีบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยรามคำแหง และท่านที่8คุณอัจจิมาอินทรัตนู ท่านที่9รองศาสตราจารย์ดร.พันธิมนก้านกนกรองอธิการบดี ฝ่าย วิทยาบริหารจังหวัดนครศรีธรรมราช และท่านที่10พันตำรวจเอกธรรมนูญไฝจู อดีต ท่านสมาชิก วุฒิสภาของจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้ง10ท่านนี้ขอเอาผ้าไตรใส่ไว้ใน ข้อศอกก่อนนะครับ ใส่ไว้ในข้อศอกยกขึ้นให้สูงสักนิดหนึ่ง แล้วก็ หันหน้ามาทางพระพุทธรูปครับหันหน้ามา
เสร็จแล้วกล่าวนะโมพร้อมกัน3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เรียนเชิญท่านประธานแล้วก็ประธานประถมนะครับหันหน้าไปทางพระสงฆ์นะครับ แล้วกล่าวตามครับผมนะครับ อิมัง มะยังพันเต สัปปริวารัง กตินะจีวรทุสสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สัปปริวารัง กตินาทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิกเหตวาจา อิมินา ทุเสนะ กฐินัง อัฏฐารตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้ากฐินผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ เรียนเชิญทั้ง10ท่านประเคนแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ
ครับก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุรเชษฐ์ ขอเจริญพร ท่านประธานในพิธีและประธานอุปท่านนะครับกลับมา